ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องชิบะไปทำอะไรกันดี วันนี้เราจะพาทุกคนไปเอาของที่เราอ่ะก็ยังไม่มีเหมือนกันนะทุกคน นั่นก็คือมันจะเป็นธนู ดาบและไม้คทา ตอนนี้เราก็เหมือนเดิมทุกคน เราต้องรอเบคอนชายเสกเรือภารกิจให้เราก่อนเพื่อที่จะไปครับทุกคน โอเค มันจะเป็นด่านที่ปืนใหญ่ มันเป็นด่านปืนใหญ่ ซึ่งประตูทางเข้าจะอยู่ทางซ้าย รูปมันจะเป็นรูปธงสีแดงครับทุกคน จะอยู่ จะอยู่ด่านมันจะอยู่แถวๆท้ายๆ แนะนำเหมือนเดิมว่าเอาเจ็ตไปด้วยทุกคน เจ็ตที่เอาไว้ติดข้างหลัง เพื่อที่จะได้บินเข้าไปข้างใน แต่ว่าถ้าคุณไปถึงนะคุณยังเข้าไม่ได้นะ ต้องพังประตูเข้าไปก่อน โอเค ตอนนี้เราก็เราก็ให้เบคอนชายไปเอาปืนใหญ่ก่อน เพื่อที่จะขับไปที่ด่านนั้น เราขอตัดภาพไปด่านนั้นทุกคน ไปเลย โอเค มาถึงด่านนี้ทุกคนนี่มันจะเป็นประตูนี่อย่าลืมเอาตรึงไว้ด้วยนะ ถ้าปืนอันพังประตูเข้าไปจากนี้ ถ้าถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเอาสลิงนั้นมาจากไหนสลิงทอง เดี๋ยวจะพาไปเอานะ แต่ว่าด่านมันไม่มา ตอนนี้คนเข้ามาใช่ไหม ทุกคนก็ต้องไปสู้กับพวกนูบก่อน นี่พวกนูบที่อยู่ในนี้ ที่ทุกคนเห็นเรามีธนูนะ ก็คือเบคอนสาวอ่ะ เขาผ่านภารกิจก่อนพวกเรา พวกเรา พวกเราเลยสามารถเอาธนูได้ แต่เข้ามาพวกเราจะมีแค่ดาบ มีแค่ดาบ แล้วก็มันจะมีดาบธนูไม้คทาไปเรื่อยๆ แล้วแต่ด่านของมัน เราต้องต่อสู้ ต่อสู้พวกนูบนี้จนกว่าจะไปเอากล่องได้ ถ้ามันแบบมันหน้าจอแบบเกะกะหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าธนูยิงยากมากในมือถืออะ ตอนนี้เราก็สู้กับพวกนูบต่อไป นี่มันจะมีแต่ละด่านนะทุกคน แต่แต่ละด่านอะมันก็จะมีตัวละครไม่เหมือนกัน อย่างเช่นด่านที่หนึ่งจะมีพวกนูบถือดาบ ด่านที่สองจะมีพวกนูบถือธนู ด่านที่สามจะมีพวกนูบที่มีไม้คทา ซึ่งบอกเลยนะว่านูบนูบที่มีไม้คทาโกงมาก ถ้าโดน skill ของมันเยอะรัวๆตายถึงตายเลยนะทุกคน เนี่ยธนูธนูมันเราได้ธนูมาเนี่ยทำไมถามว่ามันไม่ใช่ดาบเหรอ มัน bug ทุกคนมันไม่ drop ดาบในนี้ เราขอเร่ง speed เนี่ยทุกคนเร่ง speed กันเลย ตอนนี้ก็เร่ง speed แล้วทุกคน ตอนนี้ก็ต้องรอให้พวกเราสู้เสร็จก่อนนะทุกคนเนี่ย ถ้าคุณเห็นสายฟ้านั่นไหมคือ skill คือพลังของ noob noob นักเวทนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราได้ขัดไม้คทามา มันจะมี noob นักเวทเนาะ โอเค งั้นเราต้องรอให้ประตูใหญ่เปิดก่อนทุกคน โอเค รอกันเลย ตอนนี้ ตอนนี้ประตูใหญ่กำลังจะเปิดแล้วทุกคน ตอนนี้ประตูใหญ่จะเปิดแล้ว ยืนรอข้างบนเลย ทุกคนเห็นพวกนู้นไหมน่ะ ทุกคนเห็นกล่องไหม ถ้าทุกคนอยากได้กล่องแบบไม่เสี่ยงตาย ก็ฆ่าพวกนู้นให้หมดก่อน ถ้าถ้าทุกคนแบบอยากเสี่ยงตายเรา ก็บินเข้าไปเอาอย่างนี้ทุกคน เกือบตายเลย ของเราที่เราได้ก็จะเป็นแบบแบบนี้ทุกคน เราว่าถ้าทำอย่างนี้คลิปนี้ก็จะสั้นเกินไป เราขอจัดการพวกนุ่มนั้นให้หมดก่อนเลย ไปจัดการกัน ตอนนี้ก็ตอนนี้เราก็จัดการพวกนูบนั้นหมดแล้ว เราก็จะกลับไปที่เริ่มต้นเพื่อโชว์มันคือว่ามันมีอะไรบ้างแล้วของรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราขอบินกลับไปก่อนนะ ถ้าฆ่าตัวตายกลับ ไปน่ะ เราไม่อยากจะ เอ้ย เราไม่อยากฆ่าตัวตายกลับไปครับทุกคน โอเค ไปเลยไปเลย โอ๊ยทำไมเรือกระดิ่ง เออเรือกระดิ่งอย่างนั้นน่ะทำไมอะ โอเคทุกคนรีบเข้าไปนั่งก่อน ตอนนี้รีบเข้าไปนั่งก่อนรีบเข้าไปนั่งให้ได้ก่อน โอเคโอเคเข้าไปนั่งได้แล้ว นั่งไปก่อน อ้าว อ้าวเก้าอี้พัง หัวหัวหัวร้อนกันสองคนเลย โอเคโอเคมานั่งก่อนมานั่งก่อน โอเค ไปกลับบ้านกันเลย เราจะปิด เอ้ยเราจะเราจะกลับไปจุดจุดสีขาวของเราทุกคน เราจะปิดคลิปแบบหัวโล้น กลับบ้านกันเลย ตัดภาพ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วทุกคน นี่คือหน้าตาของของเราทุกคนที่จริงได้ชิ้นละหนึ่งอัน แต่อันนี้มีคอมไทยมาวางไว้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะ bye bye ไปแล้วนะ อีธนูมาเลย อีธนูมา ยิงใส่มันให้หมดเลย นี่แน่ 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 บ๊ายบาย